ทำอะไร อย่างที่บอกครับ เมื่อไหร่ที่เราเปิดใจให้เขาเข้ามาอยู่กับเรา เขาจะโทรหาเราทุกวัน เขาจะรักเรามากหาเราทุกเช้า เห็นกระดิ่งตรงนี้ไหมครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ มันจะอารามเตือนเราทุกเช้า8 โมง ว่า ที่รัก วันนี้เธอต้องทำงานอะไรบ้าง ในกรณีที่มีวันเกิดของลูกค้าตรงนี้ครับ เขาจะขึ้นชื่อลูกค้ามา พอเราติ๊กเข้าไปที่ชื่อลูกค้า มันจะถามว่าเราจะโทรหาลูกค้า หรือเราจะส่ง SMS หรือเราจะส่งไลน์คำอวยพรวันเกิดไปให้ลูกค้า เราสามารถทำได้นะครับบังเอิญในโค้ดผมวันนี้ไม่มีลูกค้าเกิดเลยเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง ข้อความที่เขาส่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะส่ง Happy Birthday คำอวยพรจากใจพิเศษสำหรับคุณ ในวันสำคัญ พอเรากดนำส่งไปปุ๊บตอนเช้า ไม่นานลูกค้าจะโทรกลับมาหาเรา คุณโชคชัย ทำไมเธอจำวันเกิดของพี่ได้ แม้แต่กระทั่งสามีที่นอนอยู่ข้างๆของพี่มันยังจำไม่ได้เลย เรามีหน้าที่ทำอะไรครับพี่ครับเพราะพี่เป็นคนสำคัญกับผม ทุกอย่างอะไรที่เกี่ยวกับพี่ผมจำได้ วันนี้สามีพี่เขาอาจจะยังไม่ได้ตื่นมาอวยพรวันเกิดผมขออนุญาตแซงอวยพรวันเกิดพี่ก่อนแล้วกันนะครับ แค่นี้เองครับ บางทีเราอยากขายลูกค้าคนนี้แทบตายแต่ไม่รู้ว่าจะโทรไปพูดอะไรให้เขาฟัง คิวทำได้ครับคิวทำให้ เริ่มแซบยังครับ
ส่ง ATM card ด้วยเหรอคะแล้วก็ส่ง
เดี๋ยวพี่ความแซบมันจะถัดไปจากนี้พี่เราเริ่มจากอวยพรวันเกิดกันไปก่อนนะ เห็นแถบข้างๆต่อไปไหมครับ มันจะแจ้งเตือนดิวลูกค้าที่ครบกำหนดให้เราในวันนี้หรือว่าวันที่เลยไปแล้วนะครับ อย่างอันนี้มันแจ้งเตือนว่าเลยมาแล้ว3 วัน
ที่
พอเวลาเรากดเข้าไปนะครับ มันเจ๋งกว่านั้นครับ มันจะโชว์ว่าเบี้ยประกันเท่าไหร่ เป็นแบบประกันแบบไหนชำระรายอะไรแล้วถ้าเรากลัวว่าเฮ้ยโทรไปแบบนี้เพื่อทวงลูกค้าลูกค้าจะถามว่า คุณโชค ในดิวที่พี่ซื้อมันมีอะไรบ้างอย่างเคสนี้เป็น 15/7 มันก็จะโชว์บอกว่า 15/7 เท่านี้ มันจะเลยกำหนด มาแล้ว มันจะขาดอายุวันที่เท่าไหร่มันจะโชว์มาบอกทั้งหมดนะครับ ดูแบบเคสดูนะ เคสนี้นะครับมีเตือนว่าเกินมาแล้ว4 วัน4 วันนับจากวันดิวตรงนะครับ มันก็จะแจ้งเลยครับว่าเบี้ยประกัน 59,000 ของลูกค้าคนนี้มีเบอร์โทรด้วยนะครับแล้วเราสามารถ โทรหาลูกค้าได้เลยทันทีจากคิวถ้าเรามีสิทธิ์พอเรากดนะครับมันจะสอบถามเลยครับว่าเรา จะโทรจะส่งอีเมลจะส่งไลน์ หรืออื่นๆ Messenger Facebook ทำได้ทุกอย่างนะครับ ครับ
ไลน์สมมติว่าในซิมกับในไลน์อ่ะมันคนละเบอร์ คือแทนที่
เราต้องหนึ่งคือแบบนี้ครับถ้าเราดาวน์โหลดไลน์ไว้ในเครื่องแท็บเล็ตที่เป็นคิว เราจะสามารถแชร์ออกไปได้เลย การที่มีไลน์ในแท็บเล็ตอุปกรณ์ทำงาน มันจะเจ๋งตรงนี้ครับจะทำให้เรารู้สึก proud มากๆในอนาคตนะครับ อันใกล้นี้ เราจะแปะ QR code เพื่อชำระเงินเข้าไปด้วย ส่งปุ๊บลูกค้าชำระเงินได้ทันที เจ๋งไหมครับ เธอเริ่มแซบหรือยังครับ นี่แค่ผิวเธอมีแซบกว่านี้อีกเยอะ
ค่ะในส่วนของรายละเอียดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีวันเริ่มคุ้มครองที่
นี่ครับ นี่ครับ
วันที่เริ่ม
วันครบกำหนดก็คือวันที่เริ่มสัญญา นึกออกครับเราขายลูกค้าคนนี้วันที่29เดือน8แต่เราอยากรู้ว่ามันเราขายปีไหน เดี๋ยวผมเพิ่มให้ครับเพราะว่าทุกทีมคนเขียนคนทำคนสอนอยู่ที่นี่แล้ว อยากได้อะไรบอกครับ คิวเป็นโปรแกรมแห่งอนาคตครับ อะไรพังตอนนี้อย่าไปซ่อมข้างหน้าครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับเขาจะบอกเลยครับว่าลูกค้ามีซื้ออะไรบ้าง ตลอดชีพ 90/10 ทุนล้านหนึ่ง AI ADD มันจะโชว์ทั้งหมดเผื่อลูกค้า recheck เราว่ามันมีอะไรบ้างของพี่ แล้วเราก็จะส่งให้เขาได้ทันทีครับ บางคนจะสงสัยว่าภารกิจที่ทำสำเร็จแล้วรับเหรียญคืออะไร ในอนาคตนะครับ พอมัน รันระบบได้เต็มที่กิจกรรมประจำวันตรงนี้ครับพอเขาแจ้งเตือน alarm เตือนเรา คิวโทรหาเราแต่เช้าครับที่รักทำงานได้แล้วหาเงินนะคะ ถ้าเราทำกิจกรรมพวกนี้ตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยงเราจะได้เหรียญตรงนี้ครับ2 เท่า แต่ถ้าเราทำตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นเราจะได้เหรียญ1 เท่า
สิ้นเดือนนี้
เหรียญตรงนี้เอาไปทำอะไรครับ ถ้าคาดการไม่ผิดในอนาคตเราสามารถเอาเหรียญพวกนี้ไปแลกของพรีเมียม
ได้
หรือเอาไปใช้กับโปรโมชั่นต่างๆที่บริษัทจะกำหนดมาได้ โอเคนะครับ หลังจากนี้ อย่างที่พี่บอกครับปกติเมื่อก่อนนี้พอเวลาเราจะแจกนามบัตรให้ลูกค้าคนหนึ่ง เราก็ต้องไปปริ้นมันออกมา ไปพยายามทำบัตรให้มันเป็นรูปแบบมาตรฐานของบริษัท แล้วอีนามบัตรแล้วก็สีของ FWD เป็นสีที่บ้าบอมากครับ ไม่รู้ให้ใครทำสีก็ไม่เคยเหมือนเลย หลังจากนี้ไม่ต้องอีกแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับทุกคนเห็นชื่อตัวเองไหมครับ ลองกดเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้มันสามารถเพิ่มรูปเข้าไปได้นะครับกดเลยครับ
แล้ว
พอกดแล้วเห็นไหมครับ
เห็นแล้ว
นามบัตรของเรา
แรง
ไหนครับ งั้นเนื่องจาก
ใบแจ้งชำระ
เรื่องนี้
B A J A C
ทีมงานผมไปไหนแล้วเนี่ย แป๊บนึงครับ บอกเธอสองคนว่าอิ่มได้แล้วให้เขา ครับไม่ตอบครับแซวเล่นครับแซวเล่น
เอาออก
ไม่ต้องครับไม่ต้องเดี๋ยวผมมีทีมงานคุณภาพของผมพี่ไม่ต้องทำอะไรแบบที่พี่เคยทำนะครับ ผมเห็นนะครับบางคนอะไรแฮงปุ๊บนิดหน่อยลบแอปดาวน์โหลดใหม่ลบแอปดาวน์โหลดใหม่มันเป็นวิธีการที่ผิดนะครับ บอกเลยนะครับสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันผิดนะครับ รูปภาพที่เราเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ คุณอยากให้ลูกค้าเห็นเราสวยขนาด เลือกรูปให้ดีที่สุดถ้ายังสวยไม่มากพอซ้ายมือครับซ้ายมือครับ คือถ้า ครับผม
มี transaction เข้าไม่ได้ เข้าได้
มีคนเข้าเครื่องหนึ่ง ไหมครับ
ไม่
ใช้คนเดียวเหรอ ใส่ไหนครับไอดี
น้องเมื่อกี้เขา
อะไรครับ นี่ อันนี้มีรูป
ทำไมไม่บอกว่าผมออนสวย
อ่ะ ตรงนี้นะครับพอเราใส่รูปเข้าไปนะครับเราอยากได้รูปสวยแค่ไหนในนามบัตรลูกค้าจะเห็นเราสวยขนาดนั้นเลย ในกรณีที่เรามีคุณวุฒิ Elite Agent มันจะขึ้นนามบัตรมาหนึ่งใบ แต่ถ้าเรามี MDRT มันจะขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะครับเป็นนามบัตร3ใบ นามบัตรที่ใส่รูปได้คือ Elite Agent กับ MDRT นะครับ แล้วเราจะส่งให้ลูกค้าได้เลยว่าฉันไม่ใช่ตัวแทนกะโหลกกะลานะฉันเป็นตัวแทนคุณภาพของ FWD นะ ส่วนมีคนถามว่าทำไมเราใส่รูปไปในนามบัตรไม่ได้ครับอันนี้คือนามบัตรรูปแบบของบริษัทแบบถูกต้องตามมาตรฐานนะครับจะไม่มีรูป
ไม่ขึ้นแสดงว่าระบบมันยังไม่
เปล่าครับของพี่ไม่ขึ้นหรอ
ถ้ามันเคยเข้าไม่ได้
ติด Elite ยังครับ
ติด
ในรหัสพี่เลยใช่ไหมครับ นี่นะครับ แล้วบางคนนะครับเราอยู่ใน FWD มานานมากๆแล้ว แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าอีเมลภายใน @fwd.in.th ของเราคืออะไร ชิวบอกให้นะครับว่านี่คืออีเมลภายในของเรา เมลในสำคัญตรงไหน เมลในสำคัญในอนาคตอันใกล้นี้ การใช้เมลในติดต่อกับฝ่ายพิจารณาฝ่ายสินไหมฝ่ายบริการหรือฝ่ายต่างๆใน FWD ถ้าเราใช้เมลในเราจะถูกส่งไปที่ถังของผู้พิจารณาคนนั้นโดยตรง Gmail Hotmail ไม่ได้หมายความว่าใช้ไม่ได้ครับใช้ได้แต่อะไรที่ผ่านจาก Gmail ผ่าน Hotmail มันจะถูกนำส่งไปที่ถังแอดมิน และแอดมินจะเป็นคนกระจายเอกสารของเราไปให้ฝ่ายต่างๆถ้าวันหนึ่งวันใดในกรณีที่เช้ามาแล้วแอดมินมันฟ้อง มันแห้งมาจากเมื่อคืนนี้หนักไปหน่อย เราส่งฝ่ายพิจารณามันดันอ่านว่าฝ่ายสินไหมแล้วมันส่งไปฝ่ายสินไหม สินไหมก็จะดูอยู่สักประมาณ 2-3 วันครับแล้วสินไหมจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วส่งกลับมาที่แอดมิน แล้วให้แอดมินจับไปส่งฝ่ายที่ถูกต้อง กระบวนการนี้10 วันขั้นต่ำนะครับ
พี่ลืม password อีเมล FQD
อันนี้แหละครับ
ใช่
วันจันทร์9 โมงพี่โทรหาหยกเลยนะ ย้ำนะครับ9 โมงพอ9 โมงไอหยกอ่ะมันจะยังไม่ได้รับสายใคร <laughs> ยังไม่มีใครโทร หาสุชาตินะครับ9 โมงตรงนะครับมันจะเป็นเวลาที่เขายังไม่รับสายถ้าเลย10 โมงไปแล้วนะครับ ตอนนี้หยกเป็นหนึ่งคนในบริษัทที่น่าสงสารมากๆครับ เพราะวันหนึ่งมันรับสายบางทีมันรับ3 สายพร้อมกันนะครับ เมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้ จนผมมา เป็นพ่อเลี้ยงของไอคิวเนี่ยนะครับ3 สายรับพร้อมกันก็มีนะครับเพราะมันเป็นปัญหาเดียวกันมาจากภูเก็ตมาจากขอนแก่น มาจากกรุงเทพเรื่องเดียวกันฟังพร้อมกันเลยพี่3 เครื่อง มันเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ แล้วในกรณีที่เรามีปัญหาติดขัดอะไรในเครื่อง สิ่งแรกที่ e-service จะถามเราเขาจะถามว่าคุณรันบนเวอร์ชั่นอะไร ก่อนหน้านี้เราตอบว่าไงครับไม่รู้อะ เวอร์ชั่นอะไรก็ไม่รู้ หลังจากนี้ห้ามตอบคำนี้นะครับอยากรู้ว่าเรารันบนเวอร์ชั่นไหนให้เข้ามาที่หน้านี้แล้วกดคำว่าตั้งค่าครับ เจอไหมครับ เวอร์ชัน V1.1.19 นะครับพอเวลา e-service ถามเราบอกเลยครับณตอนนี้ในห้องใครอยู่หน้านี้แล้วไม่ใช่19ยกมือครับ มีไหมครับ โอเคแสดงว่าทีมงานคุณภาพผมคัดกรองทุกคนจากข้างนอกเข้ามาแล้ว ในกรณีที่เราบริหารหลายๆโค้ดนะครับ ชอบมีปัญหาถามว่าหนึ่งเครื่องเข้าพร้อมกันหลายๆรหัสได้ไหม หนึ่งเครื่องสามารถเข้าได้หลายรหัสนะครับแต่เข้าทีละรหัส พอเวลาเรารันของ คุณพักขมลอยู่อยากออกให้กดออกจากระบบนะครับแล้วใส่คนใหม่เข้ามา ถ้าเราบริหารหลายๆรหัสแนะนำนะครับว่าทุกรหัสต้องมีรูป เพราะอะไรครับ การส่งงานเข้าผิดรหัสนะ มันจะวุ่นวายมากๆเลยนะ เราจะไปขอโยกจากนู่นมานี่นั่นมานี่ เขาอาจจะไม่ทำให้เรานะครับหรือทำให้เราแต่ช้ามากๆเพราะฉะนั้นบริหารหลายรหัสต้องมีรูปนะครับ
แล้วถ้าเราใช้ biometric อะ บริหาร หมายถึงว่าเข้ารหัส
Biometric มันอยู่ที่เครื่องครับมันจะเป็นการเปิดเครื่องของพี่เท่านั้นแต่รหัสอื่นทุกครั้งเราจะต้องผ่าน OTP ที่ยิงไปที่เครื่องเขาครับผม
สองเครื่องใส่รหัสเดียวกันพร้อมกันคีย์พร้อมกัน
ไม่ได้ครับ บางคนเถียงมันทำได้เพราะฉัน on สองเครื่องได้เหมือนกัน พอคุณคีย์ไปพร้อมๆกันตอนนำส่งมันจะไม่ไปหรือคีย์ไปอยู่ดีๆมันจะเด้งออกมา นั่นนะครับมันจะเป็นปัญหานะครับ
หมายถึงว่า ถ้าเราคีย์ว่า sharing
ครับ
สามคน
พี่จะคีย์พร้อมกันสามคนรหัสเดียวกันพังทั้ง sharing เลยครับ พี่ทำได้ไหมครับวันนั้นที่เราคุยกันว่ามันพังผมไม่แน่ใจแล้วพี่ทำแบบนี้หรือเปล่าพี่เฉลยมาแล้ว <laughs> แบบนั้นแหละครับโอเคนะตอนนี้กลับไปที่หน้าแรกตรงข้อมูลตัวแทนครับ
ก่อนส่งให้ logout ออกทีละเครื่องได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่พอเวลาพี่คีย์แบบนั้น3เครื่องนะครับหวังเอาเร็วนะครับมันจะช้ากว่าเดิมเพราะพอเวลาก่อนส่งพี่ออก พอพี่รันเสร็จปุ๊บพี่นำส่ง อันแรกไปลายเซ็นไม่มา อันสองไม่ไปเลยคีย์ใหม่ อันสามกลับขึ้นข้อมูลอะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆ sharing เป็นอะไรที่อันตรายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น คิวไม่ใช่เรื่องยาก ค่อยๆคีย์ไปทีละ แล้วเราจะจบแบบ คิวเป็นโปรแกรมที่แปลกประหลาดนะครับถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราจะจบกระบวนการแบบสวยๆเลย แต่ถ้าเราไปเริ่มจาก2 3 4กลับมา1 5 6 7 8กลับมา7กลับไป9 10โอกาส error มีมากมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนในนี้ เป็นมือใหม่หัดขับยังไม่ต้องแซงนะครับยังไม่ต้องปาดหน้าใครเราค่อยๆขับตาม step ของมันไป แล้วเราจะรู้ว่ามันเจ๋งขนาดไหน พร้อมนะครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ คิวนะครับหน้าแรกของมันเลยมันจะมีฟังก์ชันอยู่3ตัว ตัวที่1คือคำว่าเพิ่มรายชื่อผู้มุ่งหวัง ตรงนี้มีไว้ทำอะไร หลายๆเราอย่าไปบูลลี่เขาหรือเราจะไปกล่าวถึงเขา เขาสอนว่ามันเป็นการใส่รายชื่อเข้าไปเพื่อการขายในอนาคต แต่คิวมาสเตอร์ โชคชัย ผอ.โชคชัยบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการกรอกแอป ต่อนะครับอันที่2ประเมินความต้องการทางการเงิน FNA พอพูดแค่ FNA เสียงอื้ออึงก็เกิดขึ้นมาทันทีมันวุ่นวายมันยุ่งยากมันนู่นมันนี่มันนั่น ก่อนหน้านี้ อาจจะเคยทดลองหรืออาจจะเคยฟังเขาเล่าว่า วันนี้ไม่ต้องฟังใครนะครับฟังผม ผมจะพาทุกท่านไปในช่องทางธรรมชาติที่ตัวแทนปกติเขาไม่ค่อยทำกัน แต่ช่องทางนี้รับประกัน confirm ว่าอยู่ต่อหน้าลูกค้าแล้วส่งงานแบบสวยๆส่วนอันที่3นะครับ สร้างตัวอย่างใบเสนอราคา ก็เหมือนเราเข้าไปในคิวเข้าไปใน Smart นะครับเพื่อไปสร้างตัวอย่างแล้วส่งให้ลูกค้า มันไว้ใช้ทำอะไร แค่ส่งตัวอย่างแบบประกันให้ลูกค้านะครับ บางคน ทำไปแล้ว มันไปค้างอยู่ในระบบแล้วเราไปเรียกข้อมูลอันนั้นเพื่อมาคีย์งาน แล้วรันไปต่อปัญหาที่เคยเจอนะครับและเจออยู่บ่อยๆนะตอนนี้โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ว่าอยู่ดีๆทำไมเราถึงได้ผัวฝรั่ง มันขึ้นเป็นชาวต่างชาติมาเฉยเลยนะครับ ทั้งที่เราจีบคนไทยอยู่ดีๆพอแต่งงานปุ๊บมันเป็นผัวฝรั่งเลย100% ของการได้เอา 100% เยอะเกินไปเอา 95% ของการได้ผัวฝรั่งนะครับ เกิดมาจาก ตัวแทนที่ใช้งานในระบบ เราต้องคีย์อะไรผิดพลาดหรือเริ่มต้นจาก ที่ไม่ใช่จุดเริ่มต้น มันเลยได้ผัวฝรั่งมา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครเคยได้ผัวฝรั่งหรือยังไม่ได้สัญชาติไทยเดี๋ยวผมจะพาเข้าประเทศเป็นคนไทยให้นะครับ ทั้ง3ฟีเจอร์นี้มีอะไรสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยเราจะไม่เสียเวลาครับเราจะเริ่มกรอกแอปพลิเคชันกันเลย วันนี้ผมบอกก่อนครับเราไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เรามาแบบจริงจังนะครับเราจะคีย์งานส่งงานเข้าระบบ ให้ทุกคนเห็นกันจริงๆ เตรียมบัตรประชาชนทุกคนเลยครับ
นะครับคือ
วันนี้วันนะครับ
active ทุกคนใช่ไหมครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้อันนี้โซนอะไร
โซนสี่
โซน4ภูเก็ตจะมียอดนำส่งหลายล้านนะครับ
เครียดเลย
ใครเป็น head โซนนะครับคุณเก๋ใช่ไหมครับ บอก regional นะครับบอก regional เก๋ว่าวันนี้ภูเก็ตจริงจังครับภูเก็ตไม่ได้มาเล่นๆครับเตรียมบัตรประชาชนทุกคนเลยครับ
ไม่เดียว
ใบเดียว2แอปตาม ได้ครับขอเป็นคนละแบบกันนะเอาไหมแบบเดียวกันก็ได้ เอาแบบเดียวกันเลย นำส่งมันเข้าไป ไม่เดี๋ยวก่อนนะ ใบเดียว3แอปนี่คนละรหัสนะ
ใช่
ไม่ใช่รหัสเดียวกันแบบพี่เอมี่บอกนะ
ใช้ใบขับขี่เลย
ใบขับขี่พี่จะไม่มีเลขหลังบัตรครับ
เลข อ๋อ
ได้
ขายได้ นี่
อยู่ยังไงก็ต้องถ่ายหลังบัตรอยู่ดีแอบถ่ายหน้าบัตรไอ้นี่อยู่ดี
โอเค
นี่ครับ
KYC
ผู้พัฒนาแล้วเป็นคน
จะให้ใช้ Connect ใช่ไหมคะ
ทำคิวครับ อันนี้นะครับ
เออ
อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวผมจัดการเองผมสอน
ก็คือใช่ ต้องใช้ Connect
บางทฤษฎีคุณก็ไม่รู้นะครับ เหมือนแบบเมื่อวานครับเดี๋ยวมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมจะแจ้งครับ
อ๋อใช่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 
นี่ครับ พี่สาวคนสวยที่สุดของเรานะครับพี่ฝนนะครับ เธอนั่งเสียเวลาเมื่อคืนทั้งคืนนะครับเพื่อให้เราใช้เวอร์ชัน19เสร็จตี 3นะครับตอนนี้ของร้อนมากครับอย่าจับแรงเดี๋ยวมือพองนะครับและที่สำคัญถ้ามันจะ error อะไรเดี๋ยวเราจะ error พร้อมกันครับ ส่วนด้านหลังนะครับน้องผิง อันนี้น้องสาวคนสวยอีกคนนึงครับ เธอเป็นคนเขียนทุกอย่างในนี้ครับ ไม่อยากได้อะไรบอกเธอครับแต่เธอจะบอกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นส่วนของคปภ วันนี้รวมทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับมีปัญหาอะไรบอกได้ครับ
ถาม
ครับ
sharing พวงเดียวกันคนละรหัสตัวแทนได้ไหม
No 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 no
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่
คนละรหัสตัวแทนนะ
คนนี้พี่คนแรก
ที่ตัวแทน
รหัส 117058คนนี้คนที่สองคีย์ลูกเขา
เออ